สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NJ Channel นะครับช่องท่องเที่ยวและ DIY วันนี้ก็จะพาทุกคนไป unbox เครื่องมือช่างนะครับซึ่งได้มาจากช่องทางออนไลน์ ตัวนี้ก็หลายคนอาจจะอยากได้ไว้ติดบ้าน เป็นเครื่องมือช่างที่ใช้กับงานไม้ ซึ่งเป็นลักษณะงานเบาๆนะครับไม่ได้หนักมาก ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งเป็นสำหรับไม้เนื้ออ่อน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ปืนยิงแม็กตะปูไฟฟ้าขาเดี่ยวนะครับ ปรับรอบได้ 6 ระดับ อัตราการยิง 25 นัดต่อนาที ยี่ห้อเดลตันนะครับ ตัวนี้ก็มาเป็นกล่องแรปพลาสติกมานะครับ ก็ดูกล่องดูแข็งแรงนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดพร้อมกับทุกๆคนนะครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ มีรับประกัน 6 เดือนนะครับ แล้วก็แถมฟรีลูกแม็กขาเดี่ยว 3,100 วัตต์ ใช้กับไฟบ้านทั่วไป 200 ถึง 220 โวลต์ ยิงแม็กขาเดี่ยวนะครับที่ความยาว 10 ถึง 30 มิลลิเมตรนะครับสายยาว 2.5 เมตรนะก็ถือว่าครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดข้างในกันเลยครับ อดใจรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรให้ชื่นชมบ้างนะครับ ยี่ห้อนี้ก็เพิ่งเคยซื้อครั้งแรก เราแกะกล่องออกมาก็จะพบกับเครื่องยิงตะปูไฟฟ้านะครับ มีคู่มือให้นะครับ มีลูกแม็กแถมมาด้วยนะครับหนึ่งแถว แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการบำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ ดูรูปลักษณ์ก็ขนาดเหมาะมือเลยทีเดียวนะครับ นะครับวิธีการบรรจุ นะครับใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดัน เข้าไปนะครับ ล็อก เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับ หลังจากที่ เสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับ220 โวลต์ก็เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ไฟติดเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลองยิง ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่า ประสิทธิภาพ ดีขนาดไหนนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะ จัดหา ไว้ในครอบครองนะครับ เดี๋ยวเรื่องราคาเราจะบอกที่เฉลยทีหลังว่า ราคาเท่าไหร่นะครับกับประสิทธิภาพที่ทุกคนจะเห็นต่อไป ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ จะเห็นว่า ไม่จมนะครับ ลองกดแน่นๆดู ถ้ากดแน่นก็จะ จมลงไปนะครับ ก็ถือว่า พอรับได้นะครับ อาจจะไม่ได้กดให้สนิทมากนักนะครับทำให้เวลา ยิงลูกแม็กแล้วมันกระดอนกลับมานะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ยิงแบบกดให้แน่นๆดูนะครับ พอได้ครับ ถ้ากดแน่นลงไปนะครับ โอเค พอได้ครับ ก็เห็น ประสิทธิภาพ นะครับของเครื่องยิง ตะปูไฟฟ้า อันนี้ไปแล้วนะครับว่า มีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนซึ่งก็อาจจะยังไม่มีประสิทธิภาพแบบ ที่เราคาดหวังมากนักนะครับด้วย ราคานะครับที่ ไม่แพงมากนักนะครับ ก็สามารถที่จะใช้กับชิ้นงานที่เบาๆนะครับเป็นงานช่าง แบบ ไม่ได้ต้องการความแข็งแรงอะไรมากนักนะครับใช้กับไม้ ทั่วๆไป ที่เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับอย่างเช่นไม้พาเลตหรือว่า ไม้จามจุรีนะครับ ก็ตามที่ บอกไปนะครับว่าราคาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะแพงมากน้อยขนาดไหน ก็สั่งจากแอปพลิเคชันออนไลน์หรือว่าสั่งออนไลน์นะครับ แอปพลิเคชันชื่อดังที่ทุกคนอาจจะเคยใช้บริการมาแล้วนะครับก็คงไม่ต้องบอกว่า ชื่อแอปพลิเคชันอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะดูราคาให้ว่าเท่าไหร่ สำหรับ เครื่อง ยิงตะปูไฟฟ้านะครับ ขาเดี่ยว ขนาด 10 ถึง 30 มิลลิเมตรนะครับหรือว่า1เซนติเมตรถึง3เซนติเมตรเนี่ย ปรับระดับได้ 6 ระดับนะครับเมื่อกี้เรายังไม่ได้ทดลองปรับระดับนะครับก็ใครที่ไปจัดหามาก็ไปทดลองปรับระดับกันได้นะครับ กำลังไฟอยู่ที่ 3,100 วัตต์นะครับ ยี่ห้อ เดลตันนะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัย ด้วย ช่วงโปรโมชั่นนะครับทั้งคอยนะครับแล้วก็บัตรส่วนลด ก็ สนนราคาอยู่ที่ นะครับ จ่ายไปทั้งหมด569 บาทนะครับก็ คิดว่าสมราคาครับ กับราคา 569 บาทในช่วงโปรโมชั่นนะครับใครสนใจก็สามารถที่จะ ไปจัดหามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม NJ Channel ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่จะสร้างสรรค์ผลงาน นะครับให้ปรากฏสู่สายตาทุกคนต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ